สวัสดีค่ะ นี่มาอยู่กับเจ๊หนึ่งเลยกับอ่าวประจวบนะคะ อันนี้เขาตะมองล่ายแต่กล้องให้ดูหน่อย มาปูกับป้าดำรงนะกำลังนั่งเลือกเลย เราไปเลือกปูสดๆกันจ้า เลยเรามาดูเลย ป้าเลือกไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาเลือกอีกทีหนึ่งว่าเราเอาแบบไหนบ้างตามใจชอบป้าบอกเลือกได้เลย
เลือกเลยเต็มที่
ไซส์นี้ตัว กี่ตัวโลเจ๊หนึ่ง
ประมาณ 4-5 เรามาลองดูกัน
หนึ่งช่างที่
มาลองเลย
ตัวใหญ่ๆเลย
นี่เจ๊หนึ่งเลือกตัวใหญ่ๆให้ลองชั่งเลยนะ
จะได้ ตัวละ3 ขีดเลยกันหนึ่ง
นี่2ตัวนะ2ตัวประมาณนี้แหละ นี่4ตัว
ตัวใหญ่หนึ่ง4 ตัวโลมือหนึ่ง
ใหญ่ 4ตัวโล5ตัวโล เจ๊หนึ่งจะคัดใหญ่ๆ
เนี่ยตัวใหญ่3
นี่
ตัวโล
นี่
4 ตัวโลหนึ่ง
ตอนนี้ประมาณ
4 ตัวโล
4 ตัวโลนี่เลยค่ะ ใหญ่ๆกันเลย ให้ดูเลยนะคะ
นี่
นี่
4 ตัวโล
ป้าให้ดูนี่ 4 ตัวโลใหญ่ๆเลย
4 ตัวโลเลยลูก
ป้าเขามีนึ่งให้ด้วยนะเจ๊หนึ่ง
นี่ ใช่ไปดูเลย ป้าเปิดให้ดูหน่อยดิ
มาดูลูกแล้วมาซื้อป้าดำรงด้วยนะเดินมาลูก
ป้าต้องเอามาน็อกน้ำแข็งก่อนนะ
นี่
นี่ ป้ามาบริการให้ด้วย
จับแต่ปูนะเว้ย
โอ้
นี่ปูสายกลาง เดี๋ยวไอ้ยายเดี๋ยวจะต้มต่อเฮ้ยหนึ่ง10
นี่ นี่เลยช้ำๆ
โลถึงไหมฉันจะเอานักต้มแล้วเดี๋ยวลูกค้ามาเอาตาหนึ่งลองชั่งก่อนให้ได้10
เดี๋ยวหนึ่งนะ
โลก่อนเหลือนั่นฉันจะได้เอานี้ตึ้งตึ้งเหลืออันเนี้ยหนึ่งลองยกเลยสมมติก่อนลองยกก่อน
ตอนนี้ถือว่าราคาปูลงอยู่นะ
จริงๆไม่ลงละหนึ่งมันต่อฉันต้องให้มัน
ลง
<laughs>
นี่12 โลได้
ได้เอาได้หนึ่งลงไปนี่
มันมี2อันนี้นะ2ตะกร้าได้อย่าเลือก
ไซส์นี้
เดี๋ยวเลือกก็ได้
ขายอยู่หน้าร้าน400เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
420ครับ
420
420นี่
นี่เอานี่ใหญ่ฟ้านี่
เลือกเลยค่ะ
ฉันเลือกเดี๋ยวฉันจะเอาต้ม
ต้องเป็น
นี่ถ้าหนูถูกใจไม่ถูกใจคืนมานี่เบ้ง
<laughs> ไข่ด้วยนะเนอะไหน
ไม่ถูกใจคืนมาลูก
นี่ มีไข่ด้วยค่ะไข่ตอนหลังนี่
นี่เบ้ง
เรามาเลือกก่อนก็จะได้ของดีๆแบบนี้แหละ
ใช่
เบ้งเนี่ยเบ้งเลยลูกเดี๋ยวดูฉันจะได้ต้มบึ้ง
<laughs>
นี่ นี่เบ้งเลย อันนี้ไข่แป๊บ นี่ไม่สวยตัวเล็กนี่ไปแล้วเหรอลงมา
<laughs> ป้าตื่นเต้น
หนึ่งเชื่อไม่ได้กันนะฉันบอกว่าเขาติดกันก่อนนะไม่ได้ต้องจ่ายหมดไม่ยอมเราต้อง
<laughs>
ลูกเหลือหัวไม่กลัวติด
คัดแต่นี่ปูเป็นนะ แต่ว่ามันไม่ดิ้นเพราะมันสลบแล้ว
ไม่มันต้องอยู่ในน้ำเค็ม
มันเริ่มมันอยู่ในน้ำเค็มปูเริ่มสลบแล้ว
ถ้าอยู่ในน้ำเค็มถึงจะดิ้น
เนี่ยที่ให้ดูเลยว่าเป็นจริงๆเพราะมันยังมีฟองอากาศ
ต้องบอกร้านเราไม่ได้ใช้ปูฟิตนะครับ
เนี่ ยดูตัวนี้เลยมันคายน้ำออกเห็นไหมคะเนี่ยยังกระดิกอยู่เลยนี่
หนึ่งพอมาซื้อหนึ่งเสร็จมาซื้อยาดำรงด้วยลูก
นี่ จ้านี่ไปให้ดูป้ายดูนี่ป้าดำรงนะนี่เบอร์โทร
นี่นะครับ
เลือกไปเลย
เขามีบริการนึ่งปูด้วยนะช่วงเช้านะ
ต้อง10 โลเท่าไหร่นะป้า
10 โลขึ้น ฉันจะได้มัดที่หนึ่ง
ช่วงเช้าประมาณกี่โมงเจ๊หนึ่ง
ป้าได้ปูประมาณกี่โมง
10 โมงเช้า
10 โมงเช้า
ลูกเผื่อมี FC มาซื้อมาเที่ยวประจวบมาหาป้าดำรงนะปักหมุดไปได้เลยเขาตะม่องล่ายนะ
เก่งมากพ่อยายเรียนหนังสือแค่มัธยมซื้อ
นี่
ทำไม่เป็น
<laughs> แล้วก็เบอร์โทรที่ว่าอยู่ในป้ายนะโทรหาป้าดำรงได้ โทรสั่งแกก่อนได้ให้แกเลือกให้ก็ได้แกก็เลือกให้สวยจ้าหรือใครอยากจะมาเลือกเองก็ได้นะแต่เจ๊หนึ่งเนี่ยมาเลือกปูสดๆกันเห็นไหมคะ นี่ฟองฟอดเลยยังไม่ตายนะ จัดไปเลย
ได้ยัง
หัวก็จะได้ของดีหน่อย
ใช่
เดี๋ยวฉันจะมัดให้แล้ว
เราก็จะเลือกตัวเมียตัวผู้ค้ากันไปนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ เลือกปูไข่
เพราะบางท่านก็ชอบตัวผู้
อุ้ย
ให้ลงกระทะเอามานี่เลย
บางท่านก็ชอบตัวเมียนะครับ
แล้วแต่บางคนก็ไม่ไข่ก็ได้แต่ชอบกินตัวเมีย
ขอให้มันสดนะขอให้มันสด
ใช่สดได้เนื้อแน่น ใช่ใหญ่
โดแล้วนะ
อันนี้จะยังไม่ถึง
10 โลครึ่งหนึ่งใช่10 โลครึ่งใช่ใช่
นะต้องได้ 10โลครึ่งเผื่อตะกร้า
ก็เป็นอะไรเนี่ย
ป้าบอกต้อง10 โลครึ่ง
เจ๊หนึ่งยก
4:42
นี่
เลือกไปเลยตามสบาย ติดไปนั่นไม่ได้ไม่ต้องติดกัน
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านเลยจ้า
ป้ากลัวติดอย่างเดียว
ไม่กลัวสวยแล้ว
ครับวันนี้อยู่ที่ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับวันนี้ก็
เยี่ยมสปอนเซอร์เลย
นี่
กับรสทิพย์นะคะ เจ๊หนึ่งใช้พริกนะคะ ตอนแรกเราก็ไม่เราวุ่นวายมากมายนะคะตอนนี้เราไม่ต้องวุ่นวายอีกแล้ว เรามีรสทิพย์หายห่วงนะคะ
ไว้ก่อนเราต้องมาอบ
ใช่ สารพัดจะทำ
ปั่นตั้งนานนะฝ่าจะได้แบบ
ใช่ค่ะ
แต่นี้เราไม่ต้องแล้วนะครับเรามีตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
ดูสีสัน
สีสันก็น่าทานนี่ซองก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสามารถสั่งใน TikTok ปักตะกร้าได้นะคะของรสทิพย์เลย
ใช้ยังไงจนให้เจ้าของบริษัทมาเจ๊หนึ่ง
<laughs> ก็ใช้ไปเรื่อยๆเพราะว่าเราใช้พริกป่นยำนะคะเขาก็เล็งเห็นความสำคัญของเราคือเราใช้พริกป่นยำเป็นตัวเอกเลย นี่ ลูกค้าท่านใดที่เคยทานแล้วก็จะตอบได้ว่าพริกป่นก็อร่อยเหมือนกันนะคะเวลายำ
แล้วถ้าใครสนใจอยากจะสั่งแบบพริกป่นรสทิพย์อะครับเจ๊หนึ่ง
ก็สามารถปักตะกร้าใน TikTok ของรสทิพย์ได้ค่ะ
ครับ
นี่
จ้า
ค่ะ เรามาดูเมนูต่อไปเลยนะคะกับเมนูกุ้งสุกปูม้าสดค่ะนี่ ฉ่ำๆเลย ดูสีพริกสักก่อน กับปลาร้านัวมากนี่ ฉ่ำๆเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า ใส่กับหมูยอได้นะ
ตอนนี้ฝนตกนะครับ
ได้เหรอ ไม่เหมือน
ที่พูดว่าที่ดูเขาพูดจริงจังกันนะ เขาไม่โกหกนะ <laughs>
ไม่เห็นจะยากใส่ปากแล้วก็เคี้ยวกลืน <laughs> รสชาติมันจะเหมือนกุ้งกึ่งปูสุกนี่แหละ เนื้ออร่อยด้วยมันมีไข่ทั้งตัวเลย ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวใส่ได้ทุกอย่างไหมคะ อันนี้เป็นเดี๋ยวมีแอดแซลมอนเพิ่ม โอ้ใส่หมวกเท่กันเลยสองคนเนี่ย มาตกซะงั้น แดดจ้าๆทั้งวันเลย ใช่อันนั้นไข่เยี่ยว <laughs> ไข่ของม้าเหรอไม่ใช่ เออ อืม เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยจ้า
เมนูต่อไปค่ะ
น่าทานมากเลย ดูดิ โอเวอร์ จ้า มีตัวเล็กให้3ตัว
แต่ว่าไล่ไปนู่นไง
6ไข่ มีหมึกไข่แล้ว แล้วก็ ไข่เยี่ยวม้า ไข่ปู อืม อ่า เรียบร้อยนะครับสำหรับยำหกไข่นะเจ๊หนึ่งนะ
จ้า จ้าฉ่ำๆไปเลย หมึกไข่แน่นๆเลยนะ
อืม เดือดแน่น จ้า
ก็เลยเดินน้อย มาเรื่อยๆ เออมาประเดิมซะเลยนะ ปูม้าไข่นะคะนี่ เมื่อวานทำท่าแต่ไม่โดน แล้วมาเวลานี้ทุกทีนะเหมือนรู้ ว่าเออขายของเนี่ยมาแกล้ง อืม ลูกค้าก็ไม่อยากเดินถ้าไม่อยากกินจริงๆไม่มีใครมาเลย ยอด หมูยอหอยแครงได้ปูไข่ด้วย ฉ่ำๆ เรียบร้อยค่ะกับปูม้าหอยแครงจ้า
อ่า
ต่อด้วยหมูยอ
ฝนตกช่ำๆเลยเนี่ย
ใช่ ลูกค้าก็ยังไม่สู้นะสู้ที่จะมากิน
เราก็ไม่ได้หยุดเหมือนกันนะ
อ่าหกไปเรื่อยๆ ตกไม่ยอมหยุดล่ำลีล่ำไร หมูยอแล้วก็ไข่แมงดาทีหลังเนาะ ข้าวโพดไหลบัว
ถามกันมาเยอะว่าเจ๊หนึ่งใช้พริกอะไรนี่มาแล้ว
ได้ค่ะนี่ อึ๊บนี่ไม่ใช่พริกเกาหลีนะ
<laughs>
รสทิพย์ค่ะ
ปั่นแป๊บเดียวก็ละเอียดเหมือนเราแล้วแหละ
ใช่ค่ะ เพราะเราสั่งหยาบมาแล้วมาปั่นเพิ่มนะเป็นพริกที่อบแล้วเหมือนกันนะคะเผ็ดจัดจ้านเป็นพริกตัวเดียวที่เราใช้เลย
ของ รถทิป
ใช่ค่ะ
ไปสั่งใน TikTok ก็ได้เจ๊หนึ่ง
นี่ รสทิพย์ใส่อะไรก็อร่อย แซ่บเหมือนกันทุกเมนูนะคะ
อ่า
จ้าเรียบร้อยค่ะ จ้าเมนูต่อไปค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มี เพราะไม่ผ่านตาตรงนี้ไงส่งให้มันไม่มีหรอก
อ่า เรียบร้อยจ้ะ
อันนี้กั้งสุกบวก3ไข่
ที่สามไอบวกกันเท่าไหร่
650ค่ะ
หมดราคา
น้องเข้ายังลูก
เท่าไหร่นะ
ผักนี่ใส่ได้ทุกอย่างไหมคะโพดม่วงไหลบัว ไข่ปลา ไข่แมงดา จ้ะ กั้งสุกบวก3ไข่นะคะ จ้ะเรียบร้อยจ้า
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ LINE Nung0523 ตลอด 24 ชั่วโมง